สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
ตอนนี้นะครับผมกับพีพีอยู่กันที่ศูนย์การค้า centralwOrld ครับ จะมาดูแคมเปญแฟชั่นต้อนรับซีซั่นใหม่นะครับที่ศูนย์การค้า centralwOrld
ครับผมแน่นอนว่าวันนี้สนุกแน่นอนครับ มีทั้งภารกิจและก็ mission ให้เราทำเยอะเลย ทั้งช้อปปิ้งให้ตัวเองช้อปปิ้งให้เพื่อนๆด้วย
ใช่ ครับเพื่อน
บอกเลยว่าต้องขอมามอยเรื่องแฟชั่นกันนิดหนึ่ง fashion and passion ของพี่กับคืออะไรบ้าง
คิดว่าการแต่งตัวเนี่ยมันคือเรื่องสนุกเรื่องหนึ่งที่ต้องใช้ควบคู่ไปกับชีวิตประจำวันได้ด้วย ต้องเป็นแบบ daily life style ที่มันต้องเป็นตัวของตัวเราด้วย นั่นคือ passion ของเรา แล้วของพีเป็นยังไงบ้าง
ก็จะคล้ายๆกัน พี่ว่าที่จริงแล้วพี่ก็มองว่าตัวเราเองเราก็พยายามปรับให้มันมีความเป็นเรามากที่สุด
โอ้วันนี้แต่ละคนมาก็คือค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองสูงมากนะ
ยังไง
อันนี้ก็คือจะเป็นแบบสไตล์ไหน
อันนี้พี่ว่าแบบวันนี้เรามาแบบสนุกสนุกมากกว่า วันนี้แบบเหมือนเดินห้างแบบเล่นๆช
เดินห้างิวันประจำวันก็อาจจะมีแค่แบบขาสั้น sneaker
ลๆ ประจำวัน นิดหน่อยแล้วก็แบบ
เสื้อยืดเสื้อคลุมส่วนฝั่งนี้ก็คือจะเป็นแบบ classy tailor
ลูกคุณ
เดินอยู่ในห้างแอร์เย็นฉ่ำๆใช่
อากาศติด-18
อันนี้ก็จะแบบ casual นิดนึงครับ
ครับผม
ทาง centralwOrld เขาก็เลยมอบภารกิจหนึ่งให้เรา ถ้าเราได้ถ่ายแบบขึ้นจอ The Panoramic นะครับ เราจะแต่งตัวยังไง
พี่ว่าต้องปัง เพราะว่าจอเนี้ยคือใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เพราะว่าอะไร ขึ้นมาแล้วนี่
ไม่เคย
จริงเหรอ แล้วที่หน้าคุ้นๆใครอ่ะ
เป็นเน็ตไอดอลอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เรา
ร้องเพลงเพอด้วยนะ
ร้องเพลงเพอด้วยเหรอ
แล้วก็มากับอีกคนด้วยนะ
บิวกิ้นเหรอ โอเคครับผม งั้นไปดูกันครับ
ไปครับ
เรากำลังจะไปเลือกเสื้อผ้ากันสำหรับ
เราจะไปใช่
mission แรก ไหนพูดเรื่องแฟชั่นของ centralwOrld หน่อยว่ามันยังไงบ้างพี่กับ
ที่ centralwOrld เนี่ยคือมันมีร้านเสื้อผ้ากว่า 400 ล้าน
400 กว่าล้าน
400 กว่าล้าน
400 กว่าล้านแห่ง
บาทไม่ใช่ตบไว้หน่อย
400 ร้านค้า
400 ร้านค้า ใน 400 เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเกิดจะไม่มีตัวเราเลย ถูกไหม
ถูกต้อง
ซึ่งคอนเซปต์ของ centralwOrld เนี่ยเขาก็จะมี Runway to Real Way ครับ ก็คือแฟชั่นที่จับต้องได้รวดเร็วทันใจ มีอะไรออกปุ๊บ เราสามารถหยิบจับได้ทันที
ก็คือเหมือนจากรันเวย์มาสู่เรลเวย์ก็คือมาแบบมาเจอเราเลยทันที
รวดเร็วทันใจ ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น New Adventure ด้วยครับ
อะไร คืออะไรอันนี้
New Adventure ก็จะเป็น feel แบบว่า คือแต่ละแบรนด์เนี่ยพี่ว่ามันมี signature ของมันอยู่แล้ว เป็นชิ้นที่แบบ timeless ชิ้นที่แบบยังไงทุกคนก็สามารถที่จะแบบใส่ได้ใช่
ใส่อะไรก็รู้
ใส่อะไรก็รู้ ใส่อะไรก็จะรู้สึกว่าแบบฉันใส่แบรนด์นี้นะมัน
ใช
timeless จ่ ริงๆ มันก็คือการแบบเหมือนที่เราแบบ explore ค้นพบตัวเองใหม่ๆด้วยในห้างนี้ครับ
มันก็เป็น signature ของแบรนด์นั้นๆนะครับ และอย่างสุดท้ายคือ making statement นะครับ ก็คือการที่เราจับชิ้นไหนหรือว่าแบรนด์ไหนเนี่ย เราก็สามารถเอามา match เป็นตัวเราได้
ก็ที่จริงเหมือนแบรนด์แต่ละแบรนด์ตอนนี้ก็คือพยายามแบบนำความแบบ sustainability ป่ะครับ sustainable อะไรเงี้ยเข้ามาใส่ในตัวแบรนด์ด้ว่ย
ใช แต่ละแบรนด์มันก็จะมีแบบคอนเซปต์ต่างกันไม่เหมือนกัน
กำลังจะเดินเข้าห้างละ
มาบ่อยหรือเปล่า
เดินประจำ centralwOrld มันอยู่ตรงใจกลางเมืองอยู่แล้ว ก็จะคิดถึง centralwOrld ตลอด
ร้านอาหารใหม่ๆเพียบ ร้านเสื้อผ้าก็คือ
เยอะมาก
เยอะมากๆ หยิบจับอะไรมาได้หมด งั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านแรกที่เราจะไปเนี่ย ร้านอะไร ไปครับ
อ่ะเธอทำท่านี้ฉันทำท่านี้ มือต้องเหมือนมือต้องอย่างนี้
นี่ไง
เราทำเพื่ออะไรอ่ะ
คอนเทนต์นี่เราถึงแบรนด์แรกกันแล
นี่ถึงแล้ว
้วแบรนด์แรกที่เรามาดูคือ
Sporty and Rich นะครับผม
นะครับคอนเซปต์แบรนด์นี้คือ eco มากเพราะว่าเหมือนจริงๆอ่ะหลายคนน่าจะเคยประสบปัญหาว่าเวลาเราอยากไปออกกำลังกายเนี่ยเราใส่เสื้อผ้ากีฬาแล้วเสื้อผ้ากีฬามันไปไหนต่อไม่ได้บางทีมันไปได้แต่ฟิตเนสแต่ว่า Sporty and Rich นี่คือคิดมาให้แล้วว่าคุณใส่ Sporty and Rich เนี่ยคุณออกกำลังกายเสร็จคุณสามารถไปเที่ยวไปทำอะไรได้ต่อ
ซึ่งที่จริงไม่ออกกำลังกายก็ใส่ได้นะ
ใส่ได้เพราะมันมินิมอลมากเลยนะ
ใช่ แล้วลายต่างๆเนี่ยคือพี่ว่าทุกคนอาจจะเคยเห็น Sporty and Rich กันมาเยอะแล้ว เราก็ใส่กันมาเยอะแล้ว แต่กับอันล่าสุดต้องขึ้นจอ
ยังไง
Panoramic เนี่ยพี่กลับต้องเลือกแล้ว
ถ้าเกิดเราขึ้นจอ panoramic เนี่ยเราต้องใหญ่ไว้ก่อนเราจะเล็กไม่ได้เสื้อใหญ่ๆแล้วหนึ่งอาจจะต้อง
โอเค
oversize ด้วย
อันนี้เราจะเลือกให้ตัวเองกันใช่ไหม
เลือกให้ตัวเอง
ได้อยู่นะ เพราะมันโลโก้บนล่างอะ
ได้อยู่ แล้วเราก็ใส่หมวก
สลับกันไหมพี่ก็ไปเขียวหนูไปฟ้า
ได้
เอาเสื้อคู่อยู่นะ
นี่ไงจอ panoramic คือธีมอะอย่างที่บอกว่าเวลาเราจะขึ้นอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยชุดเราต้องใหญ่กว่าเพราะไม่งั้นเราจะดูตัวเล็กเราก็ใส่ oversize ไปเลยให้มันสีสันหน่อยเราจะได้ไม่กลืนกับ background
ใช่ แล้วคราวนี้เราก็เล่นความแบบว่า ถ้าสมมติเราจะขึ้นคู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ต้องมี item แบบสีสลับกันนิดนึง
สลับให้เป็นกิมมิคให้คนแบบเอ๊ะ
เป็นกิมมิคฮะอย่างงี้นิดนึง
ทำไมอ่ะแบบทำไมอ่ะใช่ไหม ตรงข้าม Sporty and Rich เราก็จะเจออีกร้านหนึ่งที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนก็คือ
Vivienne Westwood ครับ
Vivienne Westwood มันเป็นยังไง
เราก็ต้องเข้าไปดูก่อนยังไงดีอะ <laughs> นี่
<laughs> ก็คือ เราสังเกตเลย Vivienne Westwood เนี่ยมันจะมีตาที่แบบทุกคนต้องแบบเห็นแล้วก็เหมือนแบบเป็นดวงดาวที่มีไม้กางเขน
คือเหมือนดาวเสาร์
เหมือนดาวเสาร์ที่มันมีแบบวงแหวนแล้วก็มีไม้กางเขน
ใช่ที่มีวงแหวนด้วย ซึ่งเป็นโลโก้ตัวดังของเขาเลย ทุกคนต้องมี
ใช่
ซึ่งแบบพี่ว่าจิวเวลรี่กับตุ้มหูอะไรอย่างเงี้ยสร้อยคออะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆอยู่แล้ว แต่เสื้อผ้าจริงๆเสื้อผ้า Vivienne Westwood ก็น่ารักใช่นี่ก็ใส่อยู่
เสื้อผ้าดีเสื้อผ้าดี Vivienne Westwood
แอบขโมยเขามาใส่ เข้าโจทย์ก่อน เข้าโจทย์
เขาโจทย์ก่อนเหรอ
อันนี้ก็ต้องขึ้น panoramic เหมือนกันใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชอบคนนี้อ่ะ
ลุคนี้เลยใช่ไหม
เราชอบคนนี้ งั้นเดี๋ยวไปเลือกกันว่าชุดต่อไปเป็นชุดอะไร
ได้ครับไป
ไหนดูซิเลือกอะไรมา
ก็จะเป็นกางเกงนี้ใส่เสื้อนี้ข้างใน get ป้าแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม
อุ้ยกางเกงน่ารักก็มันปักข้างในด้วย
ใช่แล้วก็เสร็จปุ๊บก็คลุมอันนี้ไงเพิ่มความแบบระยิบระยับเข้าไปอีกด้วยการติดเข็มกลัดอันนี้มันก็จะเข้าสีเดียวกับกระดุม อ่ะพี่กลับเลือกยัง
เราเลือกแล้ว
ไหนอันไหนอันไหน
อย่างนี้แบบยีนเนี่ย layer มันก็เยอะใช่ไหม
แต่อันนี้น่ารักแล้วเลย
มันไม่ใช่ยีนแบบธรรมดาแต่เขาก็มีลูกเล่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบด้ายแดงเงี้ยแล้วก็กระเป๋าก็
อืม
อ่ะกระเป๋าฝั่งเดียว กางเกงเยอะแล้วเราก็อาจจะใส่ข้างบนง่ายๆอาจจะเป็นแบบโปโลสักตัวสี
ไม่ได้เราห้ามน้อย
ห้ามน้อยเหรอ
เราห้ามน้อย
อ่ะเราต้องใส่ fur
เปิดเลยเหรอ
อันนี้เราก็จะ
เพิ่ม layer เข้ามาหน่อย
เพิ่ม layer เข้ามาหน่อยอาจจะใส่กับเสื้อสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าลายชนลายเลยจะเป็นไปได้ไหม
ถามว่าถ้าเกิดใจเราได้อะ
มันก็ได้เนาะ
มันก็ได้ รับไหม
เอามาสองพี่
เราดูมา2ร้านแล้วร้านที่3เลยไหม
ไปเขาบอกว่าร้านนี้จูจาจูจีจูจูจูสุดๆจูจูจีจีจาจาไปดูกันครับเป็นไง
จุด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  ร้านต่อไป
อ๋อนี่เลย
ร้านนี้ไงอันนี้สีสันฉูดฉาดมาก
ครับผมแล้วก็มาถึงกันที่ร้านโซดาแล้วซึ่งมันตรงกับคอนเซปต์เลยพี่กับ
ตรงมากมันคือ
ก็คือ
New Adventure ชุดแต่ละอย่างที่เราจะหยิบมาเนี่ยเราต้อง match มาเป็นสไตล์ของตัวเราเองให้ได้
แต่โจทย์ก็คือ mission นี้มี2อย่างคือเลือกให้ตัวเองด้วยแล้วก็คนพิเศษ
ของตัวเราเองเนี่ยเราเห็นแล้วนะ
แล้วของคนอื่นอ่ะของคนพิเศษใครเป็นคือคนพิเศษคนพิเศษมีคนพิเศษหรือเปล่า
ยังไม่เห็น อะไรนะ โอ้ยมีสิตัวเราเองก็มีหรือเปล่า
ฮะ
ฮะ
เรามีแต่ใจพิเศษให้กับคนพิเศษอ๋อป่ะเลือกเลย
โอเค อุ้ยนี่เลิศเด้อ
แล้วก็นี่เลย
ไปทะเล
ไปทะเลชิลๆได้ไหม
ได้อยู่
ได้ อันนี้ได้1ชุดแล้วอันนี้เลือกให้ตัวเองไปทะเลไม่กลับได้ยัง
อันนี้ก็ใส่ได้แบบเป็นผ้าพลิ้วๆเวลาโดนลมทะเลเงี้ยมันก็จะแบบปลิว ของเรา
อ๋อเราไปด้วยกันได้อยู่นะชุดเนี้ยแล้วคนพิเศษอ่ะไหนไหนคนพิเศษเขาใส่อะไรอ่ะคนพิเศษของพี่กลับป่ะ
คนพิเศษเนี่ยมันก็ต้องอะไรที่มันฉูดฉาดหน่อยเลือกให้คุณพลอยชวาแล้วกันฮะ
นิดนึง อุ้ย
หุยทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะพี่ไม่โอเคนะ
ทำไมอ่ะ
จะมามีความรักอะไรอ่ะ
อิจฉาเหรอ
ใช่
แล้วจะเลือกให้ใคร
พี่หวานเจี๊ยบแล้วกัน
โอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบพี่หวาน
พี่หวานเจี๊ยบต้องตัวนี้เลยเท่านั้นพี่ว่าเหมาะกับเขา
อ่ะ
ผีเสื้อ แล้วก็ถ้าพี่หวานเจี๊ยบก็จะแบบเซ็กซี่นิดนึงใช่ไหมก็จะไม่มีเสื้อตัวในก็จะเป็นผีเสื้ออย่างเดียว
ผีเสื้อ อันนี้ก็ลูสๆหน่อย
แล้วเดินใส่อย่างนี้ก็ได้แบบ อย่างนี้อันนี้ก็จะเลือกให้พี่หวานเจี๊ยบ
อ่ะเราเสร็จจากโซดาฉุดฉาดฉุดฉาดมาแล้วต่อไปเราก็ต้องไปช็อปต่อ
เราไม่การช็อปของเราไม่มีวันหยุดใช่
เราพักไม่ได้ เราตื่นมาเราต้องช็อปเลย
ได้เลยเราตื่นมาเรายิ้มตัวเองให้กระจกเราเริ่มช้อปปิ้งได้เลย
ชีวิตเราต้องเดินต่อไป
ไป
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Fashion Studio Box นะครับซึ่งเป็นบล็อกใหม่ของแคมเปญ
ครับ
Fashion Citizen นะครับใครอยากมาถ่ายรูปเนี่ยเขาจัดแสงไว้ให้แล้วสีขาวหน้าสว่างไสวมาโพสท่ากันได้
และสวยมากๆนะครับผม
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปโพสซะหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปกัน
ไปเลย อ่ะถ่ายรูปเสร็จแล้ว
ไปไหนต่อช้อปปิ้งสิครับรออะไร
ไป
ต่อไปคือการ
เป็นการเลือกเสื้อผ้านะครับผมให้กับคนสนิทคนสนิทมีเป้าคนสนิท
คนสนิท เมื่อกี้ให้คนสนิทไปแล้วไง อันนี้ก็อาจจะให้คุณแม่
คุณแม่คุณแม่ก็คือหนึ่งในคนที่เราสนิทใช่ไหม่
คุณแม่ ใช เนี่ยโคเซตก็เหมาะกับคุณแม่นะ
ครับผม แต่จริงๆพี่ว่าเราก็พี่จัดเสื้อผ้าไปกัดดีกว่า
จริงเหรอ
ใช่พี่เลือกไว้ให้แล้ว
จริงเหรอ
พี่ว่ากางเกงตัวนี้น่ารัก
คิดว่าใส่ได้ไหม
ได้ทำไมจะไม่ได้อ่ะเห็นปะแล้วก็เสื้อนี้แค่นี้ก็น่ารักแล้วเลย
ได้สิ ผู้ชายใส่ได้นะ
ผู้ชายใส่ได้
อาจจะเสื้อใหญ่นิดนึง
อืม
กางเกงก็คือเหมาะกับเรามากเพราะว่า
ใช่แต่พี่ชอบตัวนี้เลยอ่ะ
ต้องใส่ขาใหญ่ๆหน่อยเดี๋ยวนี้
อ่ะปะเราไปเลือกคนพิเศษกัน
โอ้ my god โคเซตเขาเอกับดิสนีย์นะครับมีแบมบี้โอ้ยคนนี้น่ารัก
ดูดิเฮ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้เหมาะเด้อ
เออนี่น่ารักเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ
จริงๆเสื้อผ้าคือมันไม่จำเป็นว่าต้องจำกัดเพศเนอะผู้ชายผู้หญิงก็ใส่แบบของกันและกันได้
มันอยู่ด้วยเรื่องไซส์ด้วยเนาะพี่กับหมายความว่าจริงๆแล้วแบบบางครั้งแบบเลือกอะไรที่มันเหมาะกับเรามากกว่าครับผมก็ไม่ได้เลือกที่จะว่าแบบเออที่จริงมันจะแบบเพศชายเพศหญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันอยู่ที่ว่าความมั่นใจของเราด้วยแล้วก็เรื่องไซส์ด้วยครับ
ใช่ นี่คือเราเห็นชุดเนี้ยชุดให้แม่เพราะว่าช่วงนี้ประเทศเปิดแล้วเราสามารถบินไปเที่ยวได้อันเนี้ยคือชุดที่แบบไว้ขึ้นเครื่องได้เลย เพราะว่าเป็นผ้าที่มันใส่สบายใส่นอนได้บนเครื่องแล้วก็เสื้อก็ให้ความอบอุ่นอยู่บนเครื่องหนาวใช่ไหมเราก็ใส่แบบนี้ขึ้นเครื่องไปก็คือสบายอยู่ได้บนเครื่องตลอดทั้งวัน
ถ้าจะเลือกให้คนพิเศษใช่ไหมครับผมก็จะเลือกให้คุณแม่ละกันครับแต่ว่าเป็นเลือกในสไตล์ที่เราก็แอบเอามาใส่ด้วยกันได้อ่ะเริ่มที่กางเกงพี่ว่าอันเนี้ยน่ารักเป็นปักเป็นรูปดอกไม้อะไรเงี้ยซึ่งพี่ว่าอันเนี้ยผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดเลยเสื้อตัวบนที่จริงคือจะอย่างนี้ก็ได้อ่ะจะเป็นตัวบนตัวนี้ก็ได้เป็นแบบหาเสื้อกล้ามสักตัวข้างในแล้วเอาอันเนี้ยคลุมก็ได้ครับหรือว่าจะหาเสื้อยืดน่ารักน่ารักสักตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้ก็น่ารักอันนี้เป็น crop แต่ว่าใครไม่อยากให้ crop ก็ใส่แบบไซส์ใหญ่ไปเลย XL อะไรเงี้ยมันก็จะเป็น crop อยู่ดีแต่ว่ามันก็จะแบบยาวมีความยาวลงมานิดนึงอะไรเงี้ยครับผมใส่กางเกงเอวสูงเมื่อกี้ได้อยู่แล้วเพราะว่ายังไงเอวมันสูงอยู่แล้วเราใส่สวมตรงนี้ไปอย่างเงี้ยมันก็จะพอดีกันครับและกระเป๋าใบนี้แน่นอนน่ารักมากเดี๋ยวซื้อไปใช้กับคุณแม่ ได้แล้วพี่เลือกเสร็จแล้วเลย
ทำไมได้ของเร็วจังเลยอ่ะ
อ้าวที่นี่ของมันเยอะจริงๆแล้วมันง่ายมากมันมีทุกแบบทุกสไตล์เลย
จริง คือจะบอกว่าช็อปร้านนี้บ่อยมากเพราะมีเสื้อวง
เสื้อวงเหรอ
อาจจะไม่ปีเก่าเป็นเสื้อผลิตใหม่แต่ก็คือลายสวยใส่ได้
น่ารัก
น่ารัก
ได้แล้วพี่กลับได้หรือยังไหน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 
จริงๆชุดนี้เราก็ใส่ได้นะ
ใส่ได้ดิได้แล้วก็คุมนี้ก็ได้นี่
น่ารัก ใส่ได้เหมือนกัน
แล้วก็นี่
ยังไง
ถ้าเลือกรองเท้าไปด้วยก็จะแบบอาจจะเป็นแบบคู่นี้สีนี้
ตัดสีหน่อยตัดสีนิดนึง
ตัดสีนิดนึงแล้วก็เพิ่มหมวก accessory สร้อยอะไรอย่างงี้เข้าไปได้อีก
หมวกก็เยอะร้านนี้หมวกเยอะมากเข็มขัดอ c เซสซอรี่เต็มช็อปกันได้ครับ
ไหนไปดูของพี่กลับหน่อยพี่กลับเลือกอะไรพี่กลับเลือกอะไรไปบ้าง
อย่างถ้าเกิดเมื่อกี้
อ่ะตัวนี้น่ารัก
ก็เปลี่ยนตัวนอกได้
ได้ก็เป็นตัวนี้ก็ได้
ก็เป็นตัวนี้ได้ก็ไอ้นี้ผ้ามันก็อาจจะแบบสีชัดขึ้นมานิดนึง โหช็อปกันมาเยอะแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีว่าวันนี้เราได้อะไรมากันบ้าง
ได้ครับ
เป็นยังไงได้อะไรมาบ้างวันนี้
เยอะแยะมากมายพี่กลับได้มาบ้าง
เยอะเหมือนกันชอบลุคไหนสุด
วันนี้ใช่ไหมถ้าให้เลือกลุคเหรอ Vivienne Westwood ก็จะชอบลุคนั้นหน่อยเพราะว่ามันมีความแบบสนุกของกางเกงเสื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่กลับอ่ะ
ชอบโซดา เพราะว่าสีสันแล้วก็ด้วยความที่ช่วงนี้อากาศบ้านเมืองเราร้อนใส่ไปไหนก็ได้พริ้วๆเนอะ
ดีครับ
วันนี้ก็สนุกมากๆ
สนุกมากวันนี้บอกเลยว่า joy มากๆเพราะว่าเราอยู่ที่ centralwOrld นะครับผมมีร้านให้ช็อปเยอะมากจริงๆบอกเลยนะครับว่าที่
ครับ
centralwOrld นี่คือครบมากๆแน่นอนเพราะว่า centralwOrld เนี่ย is my fashion citizen ครับผม
สำหรับใครนะครับที่อยากช้อปปิ้งก็อย่าลืมมาค้นหาเสื้อผ้าตามสไตล์ของเรานะครับแล้วก็พร้อมพบกับโปรโมชั่นดีๆตลอดเดือนกันยาถึงตุลาคมนี้เลยนะครับที่ศูนย์การค้า centralwOrld อย่าลืมมาช็อปกันเยอะๆนะครับ
ครับผมบ๊ายบาย
วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ